สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ พี่ชื่อลูกหว้านะคะณัฐวราสงวนบุญนะคะ พี่เป็นศิษย์เก่า ของสาขาวิชาภาษาอังกฤษและการแปลนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร EPIC เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ที่พี่ได้ลงเรียนในหลักสูตรภาษาอังกฤษและการแปลนะคะ จะบอกว่า มันเป็น 4 ปีที่น่าจดจำเป็น 4 ปีที่ประทับใจมากๆ คือทั้งในเรื่องของตัวบทเรียนแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งในเรื่องของบทเรียนเนี่ย เราได้เรียนหลากหลายวิชามาก ทั้งการแปลบทภาพยนตร์ การแปลบทวรรณกรรม การแปลวิทยาศาสตร์ หรือแม้กระทั่งคำโฆษณาที่มันท้าทายตัวเรามากจริงๆ คือบทภาพยนตร์แปลกๆ หรือแม้กระทั่ง วรรณกรรมที่ใช้ศัพท์ เก่าๆ หรือมีคอนฟ lict มากมาย คือ มันถามว่าตอนเรียนมันรู้สึก ยังไงบ้าง ก็คือ ท้าทายดีกว่า เรียกได้ว่าท้าทายตัวเองมากๆจริงๆ ว่าแบบเราจะผ่านจุดนี้ไปได้ไหมนะคะ ซึ่งมันได้ทั้งความสนุกนะคะ ในการเรียนเนี่ย มันได้ทั้งความสนุกและความรู้แบบควบคู่กันไปเลย ในส่วนของอาจารย์ด้วยนะคะ ก็คือแบบ อาจารย์ทุกท่านคือ เป็นกันเองมาก อาจารย์ เหมือนแม่ค่ะ คือแบบ ถามว่าเขาสอน เรา ไม่ใช่แค่ในตำรา แต่เขาสอน ทุกอย่างที่เราควรจะต้องรู้ เขาสามารถให้คำปรึกษาเวลาที่เรามีปัญหา เวลาที่เราแบบ ต้องการ คนรับฟังเนี่ย อาจารย์ทุกท่านที่นี่คือ ช่วยพวกเราได้จริงๆนะคะ แล้วก็จะบอกว่า ไม่ใช่แค่ วิชาเรียนดีกว่าไม่ใช่แค่วิชาเรียนในคลาส มันยังมีกิจกรรม ต่างๆที่ทางมหาลัยหรือทางสาขาเนี่ยเขาจัดขึ้นมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไปประกวดแปลหรือแบบมีการมีชมรมเกี่ยวกับ conversation มากมาย หรือแม้กระทั่งวิชาอื่น ที่เราไปลงเรียนนอกเหนือหลักสูตรของเราเนี่ย ก็ยังได้ลงเรียนแบบหลากหลายวิชามาก ไม่ว่าจะเป็น reading นะคะ grammar ต่างๆ หรือ conversation ที่เราแบบต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็คือจะบอกเลยว่าการเรียน 4 ปี ที่รั้วมหาลัย หอการค้าไทยเนี่ย ในหลักสูตรภาษาอังกฤษและการแปลเนี่ย จะบอกว่า มันคุ้ม มันคุ้มค่ามากมากๆ มันไม่ใช่แค่ได้รับความรู้อย่างเดียว แต่มันได้ทั้งประสบการณ์ทั้ง ความทรงจำดีๆแล้วกันค่ะที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วพอพี่เรียนมาเรื่อยๆเนี่ยพอช่วงปี3เนี่ยพี่ก็ยังได้โอกาสจากอาจารย์ภาสกรนะคะ ให้ไปฝึกงาน ก็คือพี่ก็ไปฝึกงานในบริษัทท่องเที่ยวบริษัทหนึ่งนะคะ ก็ไปเป็นนักแปล มันเป็นความทรงจำที่ดีเหมือนกันนะคะ ก็คือเราได้ทั้งความรู้ เราได้นำความรู้ที่เรา ได้ร่ำเรียนมาเอามาใช้ แล้วเราก็ยังได้รับประสบการณ์ ดีๆ ประสบการณ์จริงๆ จากการทำงานเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วย